ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองชุมพรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ครับเทศบาลเมืองชุมพรจะมาแนะนำ ในเรื่องของกล้องวงจรปิด ที่เราติดภายในเขตเทศบาล ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นเราได้ติดตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราได้รับเงินอุดหนุนไทยเข้มแข็ง ผมก็ได้ทำโครงการนะครับติดกล้องวงจรปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาล ซึ่งเราได้ติดตั้งมาตั้งแต่ปี ห้าสาม จำนวนที่เราติดนั้น ยี่สิบแปด จุดที่อยู่ในเขตเทศบาล วัตถุประสงค์ที่เราติดนั้นเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับในเรื่องของความปลอดภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาล และพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างจังหวัดหรือในนอกเขตเทศบาลที่ได้ มาอยู่หรือว่ามาใช้รถใช้ลา ซึ่งจำนวนที่ติดนั้นเราติดอยู่ตามสี่แยกต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาล ซึ่งวันนี้ถือว่า เราได้รับความสะดวกพอสมควร และผมได้ เสนอเรื่องไปที่สถานีตำรวจ ภูธรอำเภอเมือง ชุมพร ให้ทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองชุมพรส่งรายชื่อตำรวจที่จะเข้ามาสามารถดูกล้องวงจรปิด ห้องนี้เราคงจะไม่เปิด ทั่วไปให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้า มาดู แต่ว่าถ้าอยากจะเข้ามาดูต้องมีการลงชื่อไว้นะครับ แล้วมีการบันทึก ก็ถือว่าถ้าเกิดเหตุใดพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาลต้องการจะดูจริงๆเนี่ยมาเขียนคำร้องเพื่อเข้ามาดู ได้นะครับ เราก็ตรงนี้เราก็อนุญาต
ค่ะอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะเวลาที่เกิดเหตุร้ายเกิดรถชนเกิดอุบัติเหตุอะไรนะคะอยากให้พี่น้องทุกคนช่วยกันมองป้ายทะเบียนสังเกตสีรถสังเกตอะไรที่แบบพอจะจำได้ง่ายๆนะคะทางเราจะได้ช่วยกันติดตามง่ายตำรวจก็จะได้ช่วยกันหาง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าบางคนมาจำอะไรไม่ได้เลยทางเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะได้แต่ตามมองไปแล้วก็ไม่เห็นอะไร
ก็คิดว่าร้านค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะร้านทั่วๆไปหรือร้านทองนะครับอย่างน้อยๆก็ ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการระมัดระวังเพราะเราต้องเรียนนิดหนึ่งว่าปัญหาในเขตเทศบาลซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรในเรื่องปัญหาการลักเล็กขโมยน้อย ปัญหาในเรื่องของการลักรถจักรยานยนต์ก็มีปัญหา จุดที่เราติดนั้นนะครับมีหลายๆจุดอย่างผมยกตัวอย่างว่าอย่างสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเมืองชุมพรนะครับซึ่งเรามีประตูทางเข้าและทางออกเราติดไว้ทั้งประตูทางเข้าและทางออกและในส่วนสาธารณะประตูทางออกนั้นเราก็ติดกล้องแล้วก็ตามสี่แยกต่างๆคิดว่าในอนาคตนะครับ หรือปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องคงจะได้รับความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยพอสมควร วันนี้ผมจึงอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์มาถึงพ่อแม่พี่น้องให้รับรู้ว่าทางเทศบาลห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งครับที่ ที่เราดูแลกับพ่อแม่พี่น้องจึงเรียนมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลได้รับทราบว่าเรามีความห่วงใยจริงๆนะครับว่าคงจะเป็น ประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลขอบคุณครับ